สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราแจ๋วค่ะ
แจ๋วค่ะ
จากวันนี้ตามสัญญานะคะจะพาไปหาซื้อยา แต่ว่าเป็นยาแผนโบราณรวมไปถึงสมุนไพรต่างๆกันนะคะ ที่ร้านขายยาโบราณนะคะ รุ่นพวกเราเนี่ย
ไม่รู้จัก
ไม่เคยได้ยิน
คิดว่าใครรู้จักแล้วคิดว่าใครรู้จัก
รุ่นพี่ปอเนี่ยน่าจะรู้จักนะคะ
โอ้ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังค่ะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้ช่วงพากินนะคะแหมพากินอาหารสุดแสนจะวิเศษมากๆ เป็นเนื้อโกเบค่ะ แล้วก็กุ้ง lobster ด้วยนะคะไม่ควรพลาดเพราะว่า
โอ้โห
แค่พูดก็อยากทานแล้วนะคะ ส่วนช่วงพารวยวันนี้สั้นๆ ง่ายๆคำเดียวหม้อ รวยค่ะ
แค่นี้เหรอ
แค่นี้ค่ะ
อ่ะ
น่าติดตามตลอดเวลาค่ะสงกรานต์ไปเที่ยวไหนดี
จ้ะ
4838888 ค่ะ
ค่ะคิดไม่ออกพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาดูค่ะ
ค่ะ
แจ๋วข่าวแรกในวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมนั้นไปชมปราสาทที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยวันนี้ทำไมถึงเรื่องเก่าๆโบราณ
นั่นน่ะสิคะน้องค่ะ
นั่นน่ะสิคะ
ดูแววตาของเขาค่ะ
นี่สักวันหนึ่งเราก็จะต้องโบราณ
เอาละค่ะ
เอาเลยค่ะ
อย่าไปตำหนิ
พี่ ไม่เกี่ยวนะไม่ได้ว่าพี่แก่สักคำ
อ๋อดูหน้าไปก่อนเลยสองคนเนี้ย
ใช่ค่ะพี่สาวจะตาย พี่ไม่เคยว่าพี่เลยนะคะ
ดูหน้าเขาสิ
สาวจะตายด้วยอีกต่างหาก
สามารถ
ไปดูเรื่องปราสาทขอมที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยแล้วเขาบอกว่าช่วงนี้นะคะก็มีการจัดงานเพื่อเล่าขานเรื่องราวของปราสาทแห่งนี้ด้วยค่ะไปติดตามกันเลยค่ะ ปราสาทขอมที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยนี้ชื่อว่าปราสาทภูมิโปนค่ะอยู่ที่ตำบลดมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะอายุประมาณ 1,500 ปีค่ะลักษณะของปราสาทภูมิโปนนะคะมีโบราณสถานทั้งหมด 4 หลังด้วยกันได้แก่ปราสาทก่ออิฐ 3 หลังแล้วก็ศิลาแลง 1 หลังด้วยกันปราสาทหลังทางทิศเหนือสุดเนี่ยถือเป็นปราสาทแบบศิลปะเขมรที่อายุเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยค่ะอยู่ในราวพุทธศตวรรษที่ 13 นั่นเองค่ะส่วนปราสาทอิฐหลังเล็กที่มีฐานศิลาแลงด้านทิศใต้นั้นสร้างขึ้นในสมัยหลังปราสาทภูมิโปนนะคะก็เป็นศาสนสถานในศาสนาฮินดูนะคะเช่นเดียวกับศาสนสถานอื่นๆในรุ่นเดียวกันแม้ว่าจะไม่พบรูปเคารพอยู่ภายในองค์ปรางแต่ว่ามีท่อโสมสูตรก็คือว่าท่อน้ำมนต์นะคะต่อออกมาจากแท่นฐานรูปเคารพให้เห็นอยู่ยังคงมีร่องรอยแล้วก็หลักฐานอยู่นะคะในทุกๆปีค่ะที่นี่ก็จะมีการจัดงานเพื่อสร้างจิตสำนึกแล้วก็ความภาคภูมิใจความหวงแหนต่อสถาปัตยกรรมโบราณอันทรงคุณค่าแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นภูมิปัญญาของชุมชนโบราณอายุนับพันปีที่สืบทอดมานะคะก็เลยมีการจัดการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ผ่านการแสดงแสงสีเสียงเรื่องเนียงเดาะทมที่แปลว่าพระนางนมใหญ่ เป็นตำนานรักสามเศร้าขององค์หญิงกับองครักษ์แล้วก็เจ้าชายปานดำจัดยิ่งใหญ่ทุกๆปีเลยค่ะนี่ค่ะแสงสีเสียงอย่างที่เห็นนี้แล้วก็ก่อนการแสดงก็จะมีการแสดงเดินแบบผ้าไหมชื่อดังของจังหวัดสุรินทร์ด้วยเอาของดีของเด่นของสุรินทร์มารวมเอาไว้ในงานนี้ด้วยนะคะและก็ ยังมีพิธีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุของตำบลดม ประกวดพานบายสีนะคะ แล้วก็พิธีบวงสรวงองค์ปราสาท แล้วก็มีมวยมรดกโลก แล้วก็การแสดงจากศิลปินชื่อดังด้วย ก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งงานที่ชาวชุมชนเองเนี่ยก็มีส่วนร่วมนะคะ แล้วก็ชวนเชิญนักท่องเที่ยวให้ไปค่ะ 6-7 เมษายนนี้นะคะ ไปกันได้เลยที่ตำบลดมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะ สอบถามรายละเอียดเส้นทางเพิ่มเติมได้ที่ 044148266 ค่ะ อีกเบอร์เป็นเบอร์มือถือนะคะ 0812653727 ค่ะ ขอบคุณคุณสุพันธ์ผู้สื่อข่าวสุรินทร์ค่ะ นี่ค่ะ
เมื่อสักครู่เห็นเหมือนน้องตั๊กนะใช่คนนะสวยจังเลยอ่ะ
ใช่แล้วใช่ นะคะ น่าจะเป็นงานจากปีที่แล้วเพราะฉะนั้นปีนี้นะคะ ก็ยิ่งใหญ่ตระการตามแบบนี้เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะในแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดก็มีเรื่องราวของตัวเองนะคะที่น่าศึกษาเรียนรู้แล้วก็น่าจะอนุรักษ์กันเอาไว้อย่างประเพณีพื้นบ้านหรือว่าเรื่องราวตำนานเรื่องเล่าต่างๆนะคะมีแต่คนว่าย่าใหญ่วันนี้นะคะ
อืมทำไมจ๊ะ
ก็จะปลอบใจย่าใหญ่ด้วยการที่ว่าชวนไปซื้อผ้า
ค่ะ
มาตัดชุดสวยๆรับสงกรานต์นะคะเผื่อลูกหลานจะมารดน้ำดำหัว
ก็ไม่พ้นอ่ะ
ไม่ได้ว่าเลยเนาะ
ไม่พ้น
ในวันผู้สูงอายุ
หนักกว่าเขาเพื่อนอ่ะ
ไม่ใช่ในวันครอบครัวไง
เอาไว้ครอบครัว
จ้า
นะคะไปซื้อผ้าฝ้ายกันชวนขึ้นเหนือไปที่จังหวัดลำพูนเจ้า ใกล้เทศกาลสงกรานต์แล้วนะคะแต่ละจังหวัดเนี่ยก็จะมีของดีของแต่ละจังหวัดออกมาอย่างที่บอกนะคะสงกรานต์นี่ก็จะมีการรดน้ำดำหัวของที่เขานิยมนำไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่ก็คือผ้าแต่วันนี้อยากจะชวนมาซื้อผ้าเป็นของดีผ้าฝ้ายทอมือของจังหวัดลำพูนเนี่ยค่ะเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านพวกเราเคยไปดูการทอผ้าฝ้ายรู้สึกว่าเราจะไปที่เชียงใหม่ดาวเคยไปดูไปถ่ายทำรายการเนี่ยนะคะ ผ้าฝ้ายทอมือเขาจะมีการดีดฝ้ายคือเก็บมาจากต้นเอามาเนี่ยดีดทีละคือเหมือนกับว่าแยกเม็ดออกเอามาหีบฝ้ายเอามาแกะเม็ดอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ทำเป็นขั้นตอนทุกขั้นตอนด้วยมือซึ่งนี่คือภูมิปัญญาชาวบ้านที่นับวันเนี่ยก็จะเลือนหายไปตามกาลเวลาเดี๋ยวนี้ก็ใช้เครื่องใช้อะไรแบบนี้เขาบอกว่าเวลาที่กลับมาทอผ้าฝ้ายทอมือแบบนี้ ลูกค้าชอบฝรั่งชอบคนไทยก็ชอบเพราะว่าเป็นงาน handmade แท้ๆที่สำคัญย้อมสีจากธรรมชาติด้วยเลยชวนไปงานนี้ใครชอบผ้าฝ้ายนะคะสินค้าดีจากธรรมชาติงานแต่งสีอวดลายผ้าฝ้ายดอนหลวงค่ะที่ตำบลแม่แรงอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนะคะมีผ้าฝ้ายหลากหลายรูปแบบให้คุณได้เลือกซื้อกันนอกจากเลือกซื้อแล้วเนี่ยตอนสมัยเด็กๆเราดูทีวีดิฉันเองดูละครแล้วก็อยากจะไปทอผ้าอย่างเงี้ยที่บ้านเราก็ไม่มีไงเด็กๆปิดเทอมพาเด็กๆไปดูนะคะที่สำคัญเขามีการให้นักท่องเที่ยวได้ทดลองทอผ้าฝ้ายได้ด้วยใช่ไหมอยากจะดูว่าเส้นพุ่งเส้นยืนเขาทำกี่ทอผ้ากันยังไงนะคะไปเลยทอผ้าฝ้ายแบบโบราณแท้ๆนะคะงานนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่6ถึง10 เมษายนนะคะนอกจากนี้ใครไปงานนี้ไม่ทันบอกแหม6ถึง10 ยังไม่ทันจะหยุดงานกันเลยนะคะ10ถึง13 จัดต่ออีกงานหนึ่งค่ะก็คืองานผ้าฝ้ายดอนหลวงนะคะสืบสานตำนานฝ้ายงามหนองเงือกอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละอยู่ที่ตำบลแม่แรงอยู่ที่ป่าซางจังหวัดลำพูนเหมือนกัน มีกิจกรรมมากมายนอกจากโชว์การทอผ้าฝ้ายแล้วนะคะ มีแฟชั่นโชว์ ประกวดธิดาสืบสานตำนานฝ้ายงามหนองเงือกนะคะ แล้วก็มีการสาธิตการทอผ้าอย่างที่บอกไปแล้วค่ะ ไปช่วยการอุดหนุนแล้วก็สืบสานภูมิปัญญาโบราณเห็นไหมที่เขานุ่งกันอยู่อะสวยจริงๆผ้าไทยเป็นผ้าที่สวยแล้วใส่สบาย
สวยจังเลยเนาะ
เพราะออกแบบมาเพื่อคนไทยนะคะ อากาศก็ระบายได้ดีไม่ร้อนด้วย เพราะฉะนั้นช่วยกันสนับสนุนผ้าไทยสินค้าไทยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณคุณวิทยานะคะ ผู้สื่อข่าวจังหวัดลำพูน สงกรานต์นี้ใครยังไม่รู้จะไปเที่ยวไหน ไปเที่ยวลำพูนไปซื้อผ้าฝ้ายกันค่ะ
โอ้ดีเนอะแล้วก็เป็นเล่นน้ำสงกรานต์ด้วยนะอย่าลืมนะคนละผืนสองผืนก็เอามาให้พี่
ใช่ใช่
ไปแล้วเอามาฝากด้วย
ที่อย่างนี้จะเอา
เอาสิยังไงก็เอานะ คุณผู้ชมคะถ้าเกิดคุณผู้ชมรู้สึกว่าปวดกระสายไตพิการอาหารไม่ย่อยนะฮะ
โอ้โห ลิ้นกร่อย
ริ้นกร่อยเปล่าห้อยเป็นพักๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ควรจะหายา
อาการคุ้นๆแฮะ ลิ้นห้อยตลอดนะ
อันสุดท้ายเนี่ย เป็นอาการเฉพาะบางคนนะคะ
ค่ะ
เราก็ควรจะหายาสมุนไพรไทยเขาบอกว่าสมุนไพรไทยเนี่ยดีนะของเราเนี่ยขึ้นชื่อไปทั่วโลกเลยนะคะพาไปร้านเก่าแก่ร้านหนึ่งทราบแล้วใช่ไหมคะทำไมเขาให้ดิฉันเล่า
ค่ะ
เรื่องนี้นี่นะคะร้านนี้เป็นร้านเก่าแก่จริงๆร้านเจ้ากรมเป๋อค่ะมีสมุนไพรไทยกว่า750ชนิดไปกับแจ๋วเลยค่ะ คุ้นเคยกันดีตอนเด็กๆแม่ก็เคยไปซื้อยาที่ร้านนี้ร้านเจ้ากรมเป๋อนี่นะคะเขาก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2439 รวมทั้งหมด 115 ปีแล้วค่ะพอเดินเข้าไปในร้านเนี่ยจะเห็นตัวยาสมุนไพรมากมายวางอยู่เต็มร้านไปหมดเลยนะคะ
กลิ่นมาก่อนเลยแหละหน้าร้าน
ตู้ยาเก่าแก่เขาก็ได้บรรยากาศที่นี่เนี่ยนะคะ
กลิ่นสมุนไพร
ก็เต็มไปหมดเลยตู้ยาเก่าแก่นะคะเขาบอกมีตั้งแต่สมัยเริ่มเจ้ากรมเป๋อเจ้ากรมเป๋อก็คือในเป๋อสุวรรณเตมีค่ะเป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งซึ่งเรียนรู้เรื่องสมุนไพรมาจากหลวงปู่มาวัดจักรวรรดิมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ค่ะปัจจุบันมีคุณถวันสุวรรณเตมีทายาทรุ่น 4 เรียนรู้เรื่องสมุนไพรจนเชี่ยวชาญต่อจากรุ่นเจ้ากรมเป๋อนะคะตัวยาสมุนไพรของที่นี่เนี่ยมี 750 ชนิดค่ะได้มาจากทั่วประเทศรวมถึงประเทศเพื่อนบ้านอย่างลาวกัมพูชาก็มีนะคะเขาก็นำมาจัดเป็นทั้งแบบยาต้มยาผงลูกค้าก็จะซื้อไปต้มเองก็ได้หรือว่าปรุงเองตามสูตรที่ร่ำเรียนมานะคะหรือจะซื้อแบบสำเร็จจากทางร้านที่ปรุงเองทุกขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นยาผงเขาก็มียาลูกกลอนแคปซูลก็มีมากกว่า 40 ชนิดนะคะแต่ว่าเขาจะเน้นเลือกยาขนาดที่ดีที่สุดไว้เพียงขนาดเดียวร้านเจ้ากรมเป๋อจะงดจัดยา 3 โรคด้วยกันค่ะก็คือโรคกระดูกโรคปอดและก็โรคหัวใจอย่างหนักส่วนยาที่ขายดีที่สุดคือยาอะไรรู้ไหม
อะไร
ลดเบาหวาน
อ๋อ
คนเป็นกันเยอะด้วยแล้วก็ได้ผลดีด้วยนะคะ ชื่อตัวยาสมุนไพรแปลกๆของเขาก็มีอย่างเราไม่ค่อยคุ้นหูนะคะอย่างเช่นยาเม็ดดำซึ่งมีสรรพคุณแก้ร้อนในยาไข้เขียวแก้โรคอีสุกอีใสหัดเยอรมันยาปราบชมพูทวีปเป็นยาอายุวัฒนะกินเหมือนยาหอมค่ะแล้วก็ยังมียาคุมธาตุแดงชงน้ำลูกแปลกแม่ แปลกๆดีนะคะแล้วก็มีอีกมากมายทีเดียวนะคะ
อันนี้ต้องเป็นขมิ้นแน่เลย
เข้ามาซื้อยาที่นี่เมื่อสักครู่เห็นแล้วคนเยอะมากเขาก็ต้องแจกบัตรคิว
ค่ะ
จะมีลูกค้าสองประเภทค่ะ
โอ้โห
เข้ามาถึงก็มาเล่าอาการให้ฟังทางร้านก็จะจัดตัวยาให้ตามสัดส่วนนะคะของร้านไปนะคะ แล้วก็แบบที่นำใบสั่งยามาเองว่าต้องการสมุนไพรอะไรจำนวนเท่าไหร่เขาก็จะ จัดให้แล้วบางทีเขาก็จะแนะนำด้วยนะว่า ยาสมุนไพรบางตัวนี่นะคะ ใช้มากไปก็อาจจะก่อให้เกิดอันตรายได้นะ คือเขามีความรู้ในเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยนะคะสำหรับที่ร้านเจ้ากรมเปิดนี่นะคะ นอกจากนี้ค่ะ ก็ยังมีหนังสือตำรายาแผนโบราณ เป็นตำราที่ทางร้านจัดทำขึ้นแล้วก็จำหน่ายเอง หาซื้อได้ที่ร้านเท่านั้นค่ะ เล่มละ 100 บาทนะคะ อ่ะซื้อยาแล้วก็ได้ตำราซื้อไปดูด้วยนะคะ ว่าอาจจะไปต้มยาแบบไหนอะไรแบบไหนก็ซื้อตำรายาจากเขาไปก็ได้นะคะ ร้านยาแผนโบราณเจ้ากรมเปิดตั้งอยู่ติดกับวัดจักรวรรดิราชาวาสย่านสำเพ็งค่ะ เปิด 8 โมงถึง 4 โมงครึ่ง หยุดทุกวันอาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ สอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 022213272 ค่ะ นี่เห็นไหมคะ เล่มละ100มีตำรับยาหมดเลยนะคะอาจรักษายังไงเอาไปต้มยังไง
อืม อะ
เราก็ไปซื้อที่นี่ได้
ค่ะ
ที่ต่างชาติเขามาเรียนนะตำรายาของไทยนะคะเพราะว่ารักษาบางโรคนี่ได้ผลจริงๆ
ใช่ ค่ะ
ไปซื้อดีกว่าตอนนี้ไออยู่
ไปสิ ไออะไรแก
ฝากซื้อหน่อยสิ เห็นไปบ่อยแถวนั้นสำเพ็ง
ก็เดินแถวๆสยามบ่อย
ดิโอ
สยามสยาม
โอสยาม
รู้อีก เบื่อจริงๆเด็กพวกนี้
ที่หลังพูดให้เต็มๆเดี๋ยวคนอื่นเขาเข้าใจผิด
ค่ะ
ไปชอบขึ้นไปชั้นบนที่เขามีคาราโอเกะ
ชอบสร้างความ โห
รู้อีกว่าข้างบนมีคาราโอเกะ
เคยพามาริโอไปนะจ๊ะ
ร้องกับมาริโอ มาริโอน่าไปเบื่อ
มาที่นี่ดีกว่าถ้ามาริโอต้องมาที่นี่เพราะที่นี่เนี่ยนะคะเป็น
อาจ้ะ
แหล่งวัยรุ่นเลยเซ็นทรัลเวิลด์นะคะถ้าขึ้นไปแถวโซนเอเทรียมเนี่ยมีร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่งที่เขาเรียกว่าอัปเกรดขึ้นมาจากร้านอาหารเก่าแก่ที่อยู่มากว่า
จ้ะ
10 ปีนะคะก็คือเซนนั่นเองตอนนี้เป็นเซนคูซิน่านะคะเรียกว่าเป็นระดับพรีเมียมของร้านเซนนะคะไปดูกันค่ะว่าที่นี่มีของดีของเด็ดอะไรกันค่ะ วันนี้เราพากันมาที่เซนคูซิน่านะคะคุณป๊อปวราวุธเลาหะพงษ์ชนะก็พาไปชิมค่ะไปที่เซนคูซิน่าก็มีคุณชิดพลและคุณสุภาเจตหรือว่าคุณแอนวิวัฒนาเกษมเจ้าของร้านให้การต้อนรับนะคะบรรยากาศก็เป็นอย่างนี้ค่ะสบายๆนะคะเซนคูซิน่านี่เป็นร้านอาหารที่ยกระดับจากร้านอาหารญี่ปุ่นที่เราคุ้นเคยกันดีก็คือร้านเซนนะคะเปิดมานานนับ 10 ปี แล้วเซนคูซิน่าเขาบอกว่าจะเป็นที่รวมของเชฟที่มากด้วยประสบการณ์จากเซนมารวมอยู่ที่นี่นะคะทุกเมนูจะต้องผ่านการคัดสรรอย่างดีด้วยความพิถีพิถันในการจัดแต่งวัตถุดิบโดยเฉพาะอย่างยิ่ง lobster นะคะกุ้งปลาหอย import มาจากญี่ปุ่นโดยตรงคือใครอยากทานของดีของสดก็มาที่นี่ได้เลยเมนูเด็ดของเขาคือโกเบย่างเตาค่ะที่เห็นชิ้นหนาๆใหญ่ๆเนี่ยก็จะมาพร้อมกับเตาย่างแบบญี่ปุ่นนะคะเทคนิคเวลาย่างเนื้อเขาบอกว่า ถ้าจะให้อร่อยเนี่ยนะคะไม่ควรพลิกกลับไปกลับมาบ่อยๆนะคะคือถ้าไม่จำเป็นอย่าพลิกบ่อยนะคะจะได้เนื้อที่นุ่มแล้วก็หอมอร่อยแล้วก็หวาน
เราไม่พลิกไม่ได้เราต้องแสดงความเป็นเจ้าของไงถ้าเราวางเฉยๆอะเสร็จเพื่อนทุกทีเราต้องพยายามแบบ
เราเอาตะเกียบไปจ่อๆไว้ก็ได้อย่ามานะอย่ามา
เคยเป็นไหม มันต้องแบบอันนี้ของเรานะพลิก
ของฉันของฉันเอาตะเกียบเขี่ยไป
อ๋อแต่จริงๆเขาห้ามพลิก
จริงๆคือพลิกให้น้อยที่สุดจะอร่อยกว่านะคะ
อื ม
อีกเมนูหนึ่งก็คือ lobster sashimi นะคะตกแต่งด้วยสาหร่ายทะเลญี่ปุ่นนะคะเขาบอกเนื้อ lobster เนี่ยหวานมากๆเลยก็ลองไปชิมกันดูค่ะความสดที่ import มาจากญี่ปุ่นนี่จะขนาดไหนนะคะไปชิมได้เลยนะคะส่วนใครที่ชอบปลาดิบค่ะที่นี่ขอแนะนำชุดรวมปลาดิบเพราะมีบอกว่ามีมากมายหลายชนิดทีเดียวอย่างเช่นปลาซูโทโร่ปลามาไดแล้วก็หอยแครงญี่ปุ่นนะคะหั่นมาเป็นแบบชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะเขาบอกว่ารับประกันความสดของเนื้อปลาเลยคือเข้าไปในปากแล้วจะได้รับรสหวานแล้วก็สดแล้วก็มันก็ละลายในปากเลยดูเนื้อมันซะก่อนนะคะ
โอ้
นี่ค่ะหอยแครงญี่ปุ่นนะคะส่วนใครที่ไม่ชอบซูชิหรืออาจจะชอบแต่ว่าชอบข้าวปั้นมากกว่าที่นี่มีของเด็ดที่จะแนะนำเหมือนกันก็คือซูชิพิซซ่าอันนี้ดิฉันเคยไป
อ๋อเหรอ
เป็นยังไงเป็นยังไง
ทานมาแล้ว คุณเคยเห็นพิซซ่าที่ใส่มอสซาเรลล่าชีสเยิ้มๆไหม
อ่า
เนี่ยแหละเขาก็จะเอาเหมือนมาผสมกันไงเป็นฟิวชั่นไง
อืม
เป็นซูชิแต่หน้าเนี่ยโปะด้วยมอสซาเรลล่าแบบเยิ้มๆเป็นแบบเหมือนพิซซ่าเลยนะคะอร่อยมากๆ
นี่ไง
นี่ไง
เลยนี่
อ๋อซูชิราดชีสอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้ย
คือมันเป็นแบบมันจะมีความเยิ้มของมอสซาเรลล่าชีสอยู่อ่ะ
เวลาพอนี่คือน้ำลายตลอดเวลา
น้ำลายไหล
อร่อยอร่อยเมนูนี้นะคะแล้วก็คูซิน่า fusion platter นะคะเป็นการรวมซูชิฟิวชั่นของทางร้านหลายๆหน้าเนี่ยเอาไว้ด้วยกันคือชอบฟิวชั่นใช่ไหมจัดมาเนี่ยค่ะคือก็คิดไปได้คือมันเป็นความสร้างสรรค์ที่หลากหลายได้มากยิ่งขึ้นของการทำซูชิก็คิดไปได้เรื่อยๆเลยนะคะเอาใจสำหรับคนรักซูชิเลยนะคะส่วนอันนี้เป็นสลัดปลาชิราโอะค่ะปลาตัวเล็กๆนะคะเอามาชุบแป้งกรอบแล้วก็คลุกเคล้ามากับผักสลัดหลายชนิดเลยแล้วก็ราดด้วยครีมสลัดนะคะส่วนใครชอบโฟกราจานนี้เลยค่ะต้องเป็นโฟกราย่างซีอิ๊วนะคะแล้วก็วางโปะมาบนเนื้อปลาไหลญี่ปุ่นย่างซีอิ๊วอันนี้อร่อยมากๆ
โอ้โห
ตับห่านมากับ
เลยนะคะ
ตับห่านกับปลาไหล
ปลาไหล
ก็ผสมผสานกันได้อย่างกลมกลืนแล้วจะมีอีกตัวหนึ่งอันนี้ไม่แน่คิดว่าไม่น่าจะมีภาพก็คือ
มาด้วยกัน
ซูชิโฟกาหรือว่าโฟกาฟูชินี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเป็นแป้งเป็นฟูชิแต่ว่าข้างบนก็เป็นโฟกราก็อร่อยไม่แพ้กันเพราะตัวโฟกรานี่แบบอร่อยมากๆนะคะใครที่สนใจนะคะไปได้เลยค่ะเขาบอกว่ามีบุฟเฟ่ลองดูนะคะ
ค่ะ มีบุฟเฟ่อันนี้แหละชอบ
มีบุฟเฟ่ 9,416 บาทว่าจะอลังการขนาดไหนลองไปพิสูจน์ดูคือคุณเลือกทานเมนูพรีเมียมได้ทุกอย่างไม่อั้นเลยอ่ะ
โอ้โห เหรอคะ
วันนั้นที่ไปคือต้อง
กินตั้งแต่เช้าถึงเย็น
อดอาหารล่วงหน้า2 วันน่ะ
ค่ะให้
แล้วไปทาน
2 เดือนดี
มันคุ้ม
ให้คุ้ม
กว่ามั้ง
นะ ก็ลองดูค่ะ เพราะว่าของมันพรีเมียมไงเนื่องจากแบบคัดของดีๆมา
ค่ะ
แล้วลองไป่ดูซิว่า
ใช
9,416 บาทเนี่ยจะอลังการแล้วก็อร่อยขนาดไหนนะ เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ
อืม
คือ 9,416 บาทเนี่ยรวม lobster ด้วยนะคะ
อ๋อ
รวม lobster ด้วยนะคะ ไปได้เลยค่ะเซนคูซิน่าอยู่ที่ชั้น 3 โซนเอเทรียมเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ เปิดตั้งแต่ 11 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ 026131580 ค่ะ 026131580 ค่ะ
เหมาะกับดาวนะดาว
จะไปได้ อ๋อเดี๋ยวถ้า 9,000เนี่ยต้องไปถามพารวยก่อนนิดนึง
บุฟเฟ่ต์อย่างเงี้ย
ต้องรวยก่อนแล้วถึงจะไป
ค่ะ
แต่จานอื่นๆเขาก็ไม่แพงนะพอได้
ใช่ใช่
ใช่
พอได้
แต่อยากไปบุฟเฟ่ไงก็เลยถามว่าพารวยมีอะไรมาให้รวยคะวันนี้
ถ้าไปบุฟเฟ่ต์
หม้อสิคะ
หม้อเหรอคะ
มอ
มองหน้าก็ต้องอย่างนี้
มีหม้อมารวยเหรอคะวันนี้
หม้อมารวยแต่ว่าหม้อไม่ได้ใบใหญ่นะคะคุณผู้ชมหม้อใบเล็กๆค่ะเขาบอกว่าหม้อใบนี้เนี่ยอบอุ่นไปด้วยความรักนะคะก็เลยทำให้รวยเดี๋ยวกลับมาติดตามเรื่องของหม้อช่วงหน้าแจ๋วพารวยค่ะ
ค่ะ
เปิดชีวิตของคุณให้แจ๋วไปกับเราสิ
เจ้าพารวยวันนี้พาคุณผู้ชมมารวยกับหม้อบ้างดีกว่าค่ะแม้แต่เห็นหม้อแบบนี้นะคะมียันเยินปิดด้วยไม่ใช่หม้อแม่นาคนะคะเพราะว่าหม้อใบนี้เขาเก็บความรักเอาไว้ส่วนความรักที่เก็บไว้จะชวนให้รวยได้แค่ไหนติดตามกันในช่วงแจ๋วพารวยค่ะ คุณณัตยาอัยรานะคะเป็นชาวเกาะเกร็ดของจังหวัดนนทบุรีค่ะเล่าให้เราฟังถึงหม้อใบเล็กๆที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี้นะคะหม้อนี้เกิดขึ้นเนื่องจากทางครอบครัวเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับงานเครื่องปั้นดินเผามาอย่างยาวนานหลายชั่วอายุคนนะคะคุณณัตยาจึงอยากต่อยอดธุรกิจของครอบครัวด้วยการเพิ่มมูลค่าของงานเครื่องปั้นดินเผาเพราะว่าที่เกาะเกร็ดนั้นก็ทำเครื่องปั้นดินเผากันเยอะมากนะคะจึงได้มีความคิดว่าจะเอาการบูนนะคะสมุนไพรไทยที่ให้ความหอมสดชื่นเนี่ยใส่ลงไปในหม้อดินขนาดจิ๋วแล้วก็ปิดด้วยผ้ายันสีแดงบนปากหม้อลักษณะแหมดูแล้วเหมือนคล้ายหม้อแม่นาคนะคะแต่ว่าหม้อของคุณณัตยาเนี่ยนะคะเป็นหม้อใบจิ๋วที่ไม่ได้ใช้ดักจับวิญญาณแต่ประการใดไอ้ที่ลงไว้นี่นะคะอักขระต่างๆเนี่ยกันการบูนออกนะคะ ไม่ได้กันผีออกนะคะหม้อใบนี้ทำหน้าที่เป็นหม้อหอมระเหยนะคะสามารถกำจัดกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ในตู้เสื้อผ้ารถยนต์หรือว่าในห้องนอนได้เธอตั้งชื่อหม้อของเธอค่ะว่าหม้อเก็บความรักเพื่อสร้างสีสันแล้วก็จุดขายแก่นักท่องเที่ยวนะคะที่มาเยือนเกาะเกร็ดกันนั่นเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะถูกใจวัยจี๊ดนะคะก็คือวัยอย่างเราวัยรุ่นชอบมากนะคะพยาธิตัวจี๊ด
วัยจี๊ดวัยอย่างเรา
นะคะเป็นกระบูนแท้ๆ 100% ทีเดียวค่ะเขาบอกว่าวัยรุ่นเนี่ยมักซื้อเป็นของที่ระลึกของฝากเพื่อนฝูงนะคะหรือว่าคนรักเพราะว่ามันมีความเขาเรียกว่าความแปลกนะเด็กวัยรุ่นจะชอบการอะไรแบบนี้นะคะ
แปลก
ราคานี่ไม่ได้แพงเลยนะคะ เพราะว่าเห็นแบบนี้สมบูรณ์แบบเนี่ย 20 บาทเท่านั้นเองค่ะ ใครสนใจนะคะสามารถไปหาซื้อได้เลยที่เกาะเกร็ดนะคะ สอบถามเพิ่มเติมกันได้ค่ะ ที่หมายเลข 0891663022 นะคะ 0891663022 หม้อใบนี้นะคะ อย่าหลวมตัวซื้อ เพราะว่าคุณจะติดใจในความหอมของเขาการบูนของไทยๆนั่นเองค่ะ
เนี่ยพี่ปอต้องซื้อไว้นะ
นั่นเอง
เวลาขึ้นแบบรถไฟฟ้าอะไรเงี้ยพี่ชอบเมารถไฟฟ้าพี่ก็ควักขึ้นมาดม
เอาหม้อขึ้น
เอาดมเนี่ย
กันจะบอกว่าถ้าซื้อไปไว้ในตู้ในบ้านเนี่ยคือบอกคนที่บ้านนิดหนึ่งอย่าไปเปิดคิดว่าเล่นของ
ไม่กล้าเปิด
ค่ะแต่คุณนัตยาน่ารักนะเพราะว่าครอบครัว
แต่เขามีเอกลักษณ์ดีเนาะ
เก๋
เขาทำเครื่องปั้นดินเผาใช่ไหมอยากจะต่อยอด่ว่าทำยังไงแค่จะขายแค่เครื่องปั้นก็ใส่การบูนลงไป
ช่วยกัน ใช เนี่ย เห็นไหม ไอเดียแค่นี้เข้าท่า
โอ้แล้ว ถ้าขายฝรั่งนี่ต้องเล่าเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ
ใช่ต้องเล่าเรื่องแม่นาคให้ฟังด้วยไหม
ต้องเท้าความยาวทีเดียวเชียว
รวยเลยนะคะอ้าวส่วนหลาย
ค่ะ
ๆ คนคงจะสงสัยว่าทำไมดอกไม้สวย ๆ ถึงอยู่รายล้อมเราดอกไม้มาจากไหนนะพรุ่งนี้
สวยมาก
ค่ะ
เฉลยแน่นอนค่ะ เพราะว่าแจ๋วนะคะ จะพาไปดับร้อนกับกล้วยไม้ไทยสวย ๆ หลากสายพันธุ์นะคะ จะมาจากที่ไหนและงานอะไรนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวต้องติดตามในวันพรุ่งนี้ค่ะ
อืม
กล้วยไม้ไทยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จริงเนาะ
ส่วนวันนี้ใกล้มวยนะคะ
ไปกันก่อน
ใส่ชุดอะไรกันคะวันนี้
เจสสิก้ากับอีพิฟานีค่ะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้พวกเรา
แจ๋วค่ะ
แจ๋วลาไปก่อนนะคะสวัสดี
สวัสดี